Liverpool เปิดโต๊ะคุย เล็งยืม Geertruida เสริมหลังบ้านก่อนเดดไลน์ ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ระหว่างการเจรจาดีลยืมตัวลุชเรล Geertruida กองหลังสารพัดประโยชน์ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้ทีมก่อนตลาดซื้อขายเดือนมกราคมปิดตัวลง หลังเกมชนะนิวคาสเซิล ArneSlot ยอมรับตรงไปตรงมาว่าลิเวอร์พูลกำลังพยายามเสริมทีมก่อนเดดไลน์วันจันทร์เวลา สิบเก้านาฬิกา จี เอ็ม ที ล่าสุด เดวิด ออสตีนจาก The Athletic รายงานว่าลิเวอร์พูลได้เปิดการพูดคุยเกี่ยวกับดีลยืมตัว Geertruida ซึ่งสล็อตรู้จักเป็นอย่างดีจากการร่วมงานกันที่เฟเยนูร์ดนานถึง สาม ฤดูกาล รายงานดังกล่าวสอดคล้องกับแหล่งข่าวอย่างฟาบริซิโอ โรมาโน เดวิด ลินช์ และลูอิสติลจากเดลี่เมล ลูอิสติลเสริมว่า Geertruida ไม่ใช่เป้าหมายเพียงรายเดียวที่ลิเวอร์พูลพิจารณาในช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยดีลของแนวรับวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ค่อนข้างซับซ้อน เนื่องจากสถานะปัจจุบันของเขา Geertruida กำลังเล่นให้ซันเดอร์แลนด์ในสัญญายืมตัวจาก อาร์ บี ไลป์ซิกทำให้ลิเวอร์พูลต้องยุติสัญญายืมตัวเดิมก่อน หากต้องการปิดดีลใหม่กับสโมสรจากเยอรมนี อย่างไรก็ตาม ออนสตีนระบุว่าหากมีการย้ายจริงจะได้รับไฟเขียวจากซันเดอร์แลนด์ ซึ่งเจ้าตัวลงสนามไปแล้ว สิบเจ็ด นัดในฤดูกาลนี้ Geertruida คือใคร ด้วยอาการบาดเจ็บยาวของคอนเนอร์แบรดลีย์และโจวานนี่เลโอนีรวมถึงปัญหาบาดเจ็บซ้ำของเยเรมี่ฟริมปองทำให้ความสารพัดประโยชน์ของ Geertruida น่าสนใจอย่างยิ่ง เขาสามารถเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็ก แบ็กขวา และมิดฟิลด์ตัวรับ ตลอดอาชีพการคุมทีมของสล็อต Geertruida คือนักเตะที่ถูกใช้งานมากที่สุด โดยลงเล่นภายใต้กุนซือรายนี้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นัดกับเฟเยนูร์ด เขาได้รับการยกย่องว่าเล่นนิ่งภายใต้ความกดดัน แข็งแกร่งในสถานการณ์ดวลตัวต่อตัว และด้วยส่วนสูงราว หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรทำให้ปรับใช้ได้หลากหลายในแนวรับ Geertruida เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่แล้ว และหลังสล็อตเข้ารับตำแหน่งใหม่ๆ เขายังเคยปรากฏตัวที่เกมเสมอเวสต์แฮม สองต่อสอง ในยุคของเจอร์เกนคล็อป ขณะนั้นมาเซล ฟานเดอร์คราน เดอะเทเลกราฟระบุว่านักเตะรายนี้อยากมาลิเวอร์พูลอย่างมาก อดีตเด็กปั้นเฟเยนูร์ดลงเล่นให้สโมสรไปทั้งหมด สองร้อยสอง นัด ก่อนย้ายไปไลป์ซิก และการมาค้าแข้งใน PremierLeague กับซันเดอร์แลนด์ครั้งนี้ ก็ช่วยเพิ่มประสบการณ์นอกเนเธอร์แลนด์เป็นครั้งแรกในอาชีพของเขา
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ
หรือสนับสนุนช่องผ่านสินค้าในตะกร้าได้เลย
การสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ
ขอบพระคุณครับ